ชื่อนาวา เอ เค เอ ซูชิโวขอเสียงตบมือด้วยครับ นี่นะครับนี่คือ mission board ของผม หน้าแรกก็จะประมาณนี้ ส่วนหน้าสองคือสิ่งที่ผมอยากเป็น ผมอยากจะเป็นเกมเมอร์ ผมต้องฝึกฝนการเล่นเกม แล้วก็ทำยูทูบเบอร์ให้เก่งๆ แล้วผมก็ต้องเรียนหนังสือเก่งๆ เพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้ทุนไปเรียนเมืองนอกครับ ส่วนนี้คือจดหมายที่ผมจะเขียนไว้และเปิดในอีกสิบปีข้างหน้าครับ นี่คือกิจกรรมที่ผมชอบ นี่คือกิจกรรมพระรูปภาพกิจกรรมทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็น laser tag จับลูกแก้ว ปลูกต้นไม้ Standing Ovation แล้วก็ Adventure ครับ ส่วนกิจกรรมที่ผมชอบ อันดับหนึ่งก็คือ laser tag อันดับสองก็คือไปตามล่าจิ๊กซอว์และอันดับสามก็คือโรงเรียนเวทมนต์ตอนวันพฤหัสที่แล้วครับ นะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ เอาของไปฝากที่ผู้ปกครองได้เลย